ทุกคนครับคมRecap วันนี้นะฮะไปดูภาพบรรยากาศสักหน่อยครับผมกับเขยไทยอย่างหนุ่มแจ็คสันหวังหรือว่าพี่แจ็คที่หลายคนรู้จักกันนั่นเองครับเมื่อวานนี้นะฮะวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองครับคุณแจ็คเนี่ยนะฮะเขาได้พร้อมกับคุณชัชชาตินะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และก็อีกหนึ่งดาราดังนะฮะอย่างคุณกอล์ฟพิชญะเนี่ยไปลอกคูคลองเก็บขยะกันที่คลองกรุงเทพมหานครครับบรรยากาศน่ารักขนาดไหนคนเป็นยังไงบ้างติดตามกันดีกว่าฮะต้องบอกเลยครับว่าหนุ่มคนนี้นะฮะที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเขยไทยอย่างหนุ่มแจ็คสันหวังนะครับทำอะไรนะฮะก็มีคนจับตามองไปซะหมดครับอย่างเมื่อวานนี้ครับวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยคุณแจ็คสันหวังนะฮะพร้อมกับผู้ว่ากรุงเทพมหานครอย่างคุณชัชชาติสิทธิพันธ์และก็ทีมงานรวมถึงคุณก๊อฟพิชญะและก็ดาราอีกหลายคนนะฮะและก็ยังมีทีมงานอีกมากมายเลยทีเดียวครับไปเก็บขยะนะฮะที่คลองลาดพร้าวกรุงเทพนั่นเองครับบอกเลยว่าพี่แจ็คสันนั้นนะฮะพร้อมอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสวมเสื้อแบบทะมัดทะแมงนะฮะพร้อมลงมือในการเก็บขยะหลายคนแซวว่าโอ้โหทำขนาดนี้นะครับจะไม่ให้เรียกว่าเขยไทยได้ยังไงล่ะครับโดยกิจกรรมครั้งนี้นะครับมีการสาธิตวิธีการแยกขยะและก็การจัดการพลาสติกด้วยครับนอกจากนี้นะฮะกรุงเทพมหานครนั้นยังได้รับมอบขวดน้ำดื่มเพื่อนำไปผลิตเสื้อสะท้อนแสงสำหรับพนักงานกวาดถนนต่อไปด้วยครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะฮะที่สะท้อนให้ทุกคนนั้นช่วยกันรักโลกโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนะครับที่งดเรื่องของการทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองครับผมเรียกแบบนี้นะฮะจะเรียกว่าหนุ่มแจ็คสันนั้นเป็นศิลปินไทยได้หรือเปล่าแฟนๆคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะเรื่องไม่คมพี่ฟีไม่พูดครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ